กังฟูกาฟิวดูอะไรครับ
ดูกุ้งครับ กุ้งรัตเตอร์
กุ้ง ล็อบสเตอร์
นี่
กุ้ง
ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
กุ้งกล้ามแดง ว้าวพี่ฟู กล้ามใหญ่ไหม
กล้ามมันแดงจริงๆดู
เออกุ้งกล้ามแดงอันนี้เป็นกุ้งเลี้ยง
เฮ้ยมันนุ่มด้วยเดตรงกล้ามมัน
ครับ อันนี้เป็นกุ้งเลี้ยงนะครับตัวใหญ่มากพี่ฟู ที่กังฟูจับใหญ่มากเลยครับนี่ สังเกตเทียบกับมือกังฟูได้เลยครับ
<laughs> มันจะหนีบ ก็ฟิลองจับตรงนี้ดูอ่ะไม่กล้าไม่กล้า
อันนี้ มาให้กาฟิวดูเฉยๆอ่ะกาฟิวดูพี่ฟูปล่อยลงไปครับ
กลัว แล้วตัวต่อไป
ไม่กลัว
กลัวมันหนีบ
ไม่หนีบ
<laughs> อันนี้เต็ด อ๋อ
อันนี้ครึ่งกิโลนะครับ
ทั้งหมดนี้
ครับ ครึ่งกิโล250 บาท
ทั้งหมดนี่นะ
ครับ
แล้วทำไมมันตัวใหญ่
ก็ตัวใหญ่มากไงแม่ถึงบอก อันนี้ซื้อมาจาก ที่เขาเลี้ยง ไม่เอา
ทำไมกุ้งมันตัวใหญ่
จะเป็นอะไร ให้ดูว่ามันตัวใหญ่มาก กุ้งกล้ามแดง
ตรงกล้ามมันอย่างนุ่มเลย
ครับ ไม่ต้องกลัวกุ้งเฉยๆเดี๋ยวลูกอันนี้ให้ดูตอนที่เป็นตัวใหญ่ๆสดๆเลย
เนี่ยตรงเนี้ยอย่างนุ่มเลย
เขาเลี้ยงเหมือนปลาเลย
เนี่ยนุ่มจริงๆเนี่ยนุ่ม
ครับ พี่ปูรู้ไหมว่าเขาเลี้ยงเหมือนปลาเลยอยู่ในสระ แล้วถึงเวลาเขาก็ไปจับเหมือนปลาเลยเอาน้ำออก
ดูจับตรงนี้ดูอ่ะนุ่มๆแม่จับอยู่ กลัวมันกัด
ไม่การเอาปล่อยลงไป
ทำไมตัวอื่นมันไม่มีเหมือนตัวเนี้ย
ฟูเอาวางไว้ก่อนครับลูกละ
จริงๆท้องอิ่มเลย
อันนี้เป็นกุ้งสดๆเลยกุ้งกล้ามแดงเลี้ยงเหมือนปลาเลยแล้วก็ถึงเวลาจับก็คือสูบน้ำออก
เอ้ยกุ้งตัวเล็ก กุ้งลูกแม่กุ้งลูก
แต่ว่า ครับอันนี้แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้ให้กินอาหารอะไรนะเหมือนว่า ก็ปล่อยลงสระเลยอันนี้
แม่กุ้งลูกจับตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้ลูกแล้วไหนล่ะกล้ามมัน
ก็กำลังเป็นตัวเล็กไงครับลูก
ยังไม่มีนะ
ใช
นี่ไงกล้ามมันเล็กๆนี่ละ
่ ตัวใหญ่จริงๆ
ไหนอ่ะชอบจับตัวใหญ่ เอามันหนีบกัน นี่กล้ามมัน
กล้ามใหญ่มากกุ้งกล้ามแดง
อันนี้ยังใหญ่
อันนี้เขากำลังแบบว่าเป็นที่นิยมที่ว่าเลี้ยงแล้วก็ทำรายได้ให้กับคนเลี้ยงได้เป็นอย่างดีเลย
ทำยังไงอ่ะ
เลี้ยงแล้วก็ เอาไปขายไงครับลูกก็ทำรายได้ให้กับคนเลี้ยงกุ้งไงครับ
ขายยังไง นี่
อันนี้ก็กิโลละ500อันนี้ซื้อมาครึ่งกิโลก็
เอ้ยตัวเล็กตัวเล็กเอ้ ยจะมี
250 บาทไงครับได้กี่ตัวเนี่ย ได้9 ตัว
ทำไมด้านหลังมันหุบอ่ะดูอ่ะ
โอเคอันนี้ให้เด็กๆได้มาดู
แล้วทำไมด้านหลังมันหุบ
ให้มาดูกุ้งก้ามแดงตัวใหญ่ๆเลย อันนี้อายุอันใหญ่อายุเป็นปีแล้วนะ นายยุ้ยบอกเนี่ยเพราะว่าซื้อมาจากนายยุ้ย
แม่ยุ้ย
ซื้อมาจากพี่ยุ้ย
อายุเป็นปี
ตัวใหญ่
ดู เนื้อยังใหญ่เนื้อเยอะนี่ดู
ครับ โอเคครับพี่ฟู
ตรงด้านหลังตรงนี้มัน
เดี๋ยววันหลังเราต้องไปดูบ่อกุ้งเขาแล้วว่าเขาเลี้ยงแบบไหนเนาะ กาฟูกาฟิวจะได้เห็น
เย้
ตอนที่อยู่ในสระ